สวัสดีค่ะ วันนี้ MMhappypetshop ขอนำเสนอ หก สิ่งที่ควรรู้ในการจัดกรงแกสบี้ค่ะ ขนาดเนี่ยจะต้องพอดีนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้อย่างสบายใจค่ะ แล้วก็มีชั้นเดียวนะคะ เพราะว่าการที่มีสองชั้น หรือว่ามีของเล่นให้ปีนป่ายเนี่ย อาจจะทำให้น้องเกิดอุบัติเหตุและตกลงมาขาหักได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะต้องมีหลุมหลบภัยให้เด็กๆ ได้รู้สึกปลอดภัยเวลาเขาทานอาหาร หรือว่าไม่รู้สึกเครียดนะคะ เช่นมีบ้านไม้หรือวัสดุที่ทำจากไม้แอปเปิลนะคะ เป็นโดมให้เด็กๆ ข้อที่สามนะคะ สำคัญมากค่ะ ก็คือจานอาหารค่ะ จานอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆนั้นใช้ทุกวันนะคะ จะต้องเป็นจานเซรามิกนะคะ หรือเป็นวัสดุที่ไม่พลิกคว่ำง่ายนะคะ ข้อที่สี่นะคะ การให้น้ำนะคะ เราจะต้องให้น้ำโดยใช้ขวดกระบอกน้ำหัวกระสุนนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ เนื่องจากว่าการที่เรารินน้ำให้เด็กใส่ไว้ในจานเซรามิกเนี่ย มีโอกาสนะคะที่เด็กๆจะหัวจุ่มลงไปในน้ำหายใจไม่ทัน จมน้ำตายก็ได้ อาจจะเกิดปอดบวมตายได้นะคะ และลูกๆเนี่ยก็ซ่อนอาการเก่งซะด้วยค่ะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะคะแม่ๆ ข้อที่ห้านะคะ พื้นรองกรงเนี่ยจะต้องไม่เป็นรูที่ใหญ่นะคะ คือว่าคุณแม่เคยเห็นพื้นรองกรงที่เป็นเส้นๆตามตารางตะข่ายสีขาวใช่ไหมคะ แบบนั้นค่อนข้างอันตรายนะคะ ดังนั้นเนี่ยแอดมินเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้หาซื้อพื้นรองกรงที่จะไม่ทำให้น้องเป็นเท้าบวมหรือ bubble feet นะคะ หรือว่าไม่ทำให้น้องขาติดนะคะ มาวางรองไว้อีกชั้นหนึ่งค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะว่าใช้ขี้เลื่อยไม้สนอัดเม็ดแท้ของ MMhappypetshop เท่านั้นค่ะ
ขี้เลื่อยไม้สนอัดเม็ดแท้ ส่งตรงจากโรงงานไม้สนเกรด เอ สำหรับรองกรงสัตว์เลี้ยงทุกชนิด คุณภาพที่โรงแรมสัตว์และโรงพยาบาลสัตว์เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราดูดซับได้ปริมาณมาก ดูดซับกลิ่นฉี่ได้ดี ลดความชื้นในกรงของน้อง วัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์ ช่วยป้องกันโรคปอดบวม
MMhappypetshop คัดสรรด้วยใจเพื่อความสุขของทุกครอบครัว ทุกครอบครัวจะได้รับสิ่งดีๆในราคาที่เอื้อมถึงได้แน่นอน แค่นี้นะคะก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายระยะยาวในการรักษาได้แล้ว และถ้าลูกๆของเรานะคะไม่ป่วย ก็จะทำให้พวกเขาอยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงสิ่งที่อยากจะบอกต่อจากแม่ที่รักลูกคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ มาสแตง โรเซ่ เดซี่ ดาเลีย แล้วก็มาตินนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ MMhappypetshop จะมาพบกับคุณใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ